ของเฮาคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจ๋านี่ค่ะ เบิ่งเด้อ ทำเป็น ผูกเชือกตะไคร้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เชือกนี่เป็นถุงปุ๋ยนะคะ เป็นถุงปุ๋ยแล้วค่ะเนาะเหมือนก็บ่แจ้งเนาะค่ะเนาะบ่ชัดเลยเนาะค่ะเนาะขยับมาอีกหน่อยเนาะค่ะเนาะขยับกล่องก็ได้จาก วิธีการ เก็บยอดนะคะเก็บยอดถั่วเนาะพูดง่ายๆเนาะ เก็บยอดถั่วนะคะแม่นั่นทำเป็นอันนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นปะ แต่ว่าเขาทำแบบซี่นี่ มันก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเขาใส่ตะไคร้มันจะออกยากนะคะ เวลายอดมันออกเขาก็เก็บเอาคือแตงนี่ค่ะทุกคนนี่แหละเนาะมองบ่ค่อยเห็นเพราะว่ากล้องบ่ค่อยอันนี้เป็นไหนนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อทีนี้เขาก็ เดี๋ยวมาเตรียมเนาะค่ะเนาะ เตรียมที่จะผูกนะคะโอ๊ยว่าท่านได้เตรียมพร้อมเนาะค่ะเนาะว่าท่านได้ห่อหนาอยู่ค่ะห่อน ก็เอาออกยากนะคะ แต่เขามาใส่วิธี ผูกเอาเนาะค่ะเนาะ ผูกก็เชือกเหมือนกระแตงนะคะ ผูกเชือกเหมือนกระแตงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะมาชมแตงถั่วแม่นั่นเนาะค่ะเนาะกำลังงามเลยค่ะกำลังสิต่อยอดออกจากป่าแตงแล้วก็มาเข้าป่าถั่วนะคะ ทุกคนเขาทำจะสี่แหละค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะรายได้เอาออกยากนะคะ แต่เขามาใส่วิธี ผูกเอาเนาะค่ะเนาะ ผูกก็เชือกเหมือนกระแตงนะคะ ผูกเชือกเหมือนกระแตงเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เอาเชือกมามัดเนาะค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวไม่นั่นปาดเอาเชือกฟางก่อนค่ะ ว่าเชือกฟางมันยังอยู่ส่วนหนึ่งเนาะ วิธีการที่เฮา เฮ็ดจังใดสิให้อัน บ่ได้เอาเชือกมามัดเนาะค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวไม่นั่นปาดเอาเชือกฟางก่อนค่ะ ว่าเชือกฟางมันยังอยู่ส่วนหนึ่งเนาะ วิธีการที่เฮา เฮ็ดจังใดสิให้อัน วิธีการที่เฮา เฮ็ดจังใดสิให้อัน แต่ถ้าเฮาใส่ตะไคร่น่ะก็สบายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางเทื่อถ้าแม่นั่นเฮ็ดหลาย แม่นั่นก็สิใส่ตะไคร่เนาะค่ะถ้าเป็นเชือกฟาง ที่ตัวอ่อนๆเฮามาฉีก นี่เชือกนี่เป็นถุงปุ๋ยนะคะ เป็นถุงปุ๋ยเนาะค่ะเนาะเหมือนก็บ่แจ้งเนาะค่ะเนาะบ่ชัดเลยเนาะค่ะเนาะขยับมาอีกหน่อยเนาะค่ะเนาะขยับกล่องก็ได้จ้ะบ่ได้ใส่หมวกค่ะมื้อนี้หมวก โอ้ยมาน่าจะได้หูลืมหมวกพี่น้องเอ้ย เอาผ้านี่แหละเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ บ่ต้องยากเนาะค่ะเนาะโอ้ยลืมใส่อัน จะนี่มากเนาะค่ะเนาะมีตัดที่ใส่อัน ถุงมาอยู่ค่ะ บ่ได้ใส่หมวกค่ะมื้อนี้หมวก โอ้ยมาน่าจะได้หูลืมหมวกพี่น้องเอ้ย เอาผ้านี่แหละเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ ออกยากนะคะ เวลายอดมันออกเขาก็เก็บเอาคือแตงนี่ค่ะทุกคนนี่แหละ เขาหลอกแล้วเขามามัดใส่แอวนะคะ ค่ะมัดใส่แอวเขา เพื่อที่มันจะหยิบง่ายนะคะ ทุกคนจ้ะ อันนี้บาง เห็นบ่จ้ามืดบ่ เท่ากับลงมาแปลงถั่วนะคะ นี่ค่ะถั่วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลงมาแปลงถั่วจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ทำข้างเสร็จเรียบร้อยเขาหลอกแล้วเขามามัดใส่แอวนะคะ ค่ะมัดใส่แอวเขา เพื่อที่มันจะหยิบง่ายนะคะ ทุกคนจ้ะ อันนี้บางไปแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นปะ แต่ว่าเขาทำแบบสี่นี่ มันก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเขาใส่ตะไคร้มันจะ วิธีการ เก็บยอดนะคะเก็บยอดถั่วเนาะพูดง่ายๆเนาะ เก็บยอดถั่วนะคะแม่นั่น ทำเป็นอันนี้เรียก นี่ค่ะเขาไป เบิ่งวิธีการปลูกถั่วกันเนาะค่ะเนาะเอาออกยากนะคะ แต่เขามาใส่วิธี ผูกเอาเนาะค่ะเนาะ ผูกก็เชือกเหมือนกระแตงนะคะ ผูกเชือกเหมือนกระแตงเนาะค่ะเนาะ มีเสือกฟางเนาะค่ะเนาะ ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยใส่ฝุ่นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะไม่นั่นสิมาผูกคือ แตงนะคะเก็บยอดเหมือนแตงเนาะค่ะเนาะง่ายๆเนาะมองบ่ค่อยเห็น เพราะว่ากล้องบ่ค่อยอันนี้เป็นไหนนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจ๋านี่ค่ะ เบิ่งเด้อ ทำเป็นผูกเชือกตะไคร้แล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าถ้ามีเชือกฟางก็ใส่ตรงนี้ที่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เวลาเขาเอาออกมันจะเอาออกง่ายเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเขาใส่ตะไคร้นี่ มันจะบ่ได้ใส่หมวกค่ะมื้อนี้หมวก โอ้ยมันน่าจะได้หูลืมหมวกพี่น้องเอ้ยเอาผ่านี่แหละเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ ทีนี้เขาก็ เดี๋ยวมาเตรียมเนาะค่ะเนาะ เตรียมที่จะผูกนะคะโอ้ยว่าท่านได้เตรียมพร้อมเนาะค่ะเนาะว่าท่านได้ห่อหนาอยู่ค่ะห่อน ก็ เห็นบ่จ่ามืดบ่ เท่ากับเนาะมองบ่ค่อยเห็น เพราะว่ากล้องบ่ค่อยอันนี้เป็นไหนนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ วิธีการ เก็บยอดนะคะเก็บยอดถั่วเนาะพูดง่ายๆเนาะ เก็บยอดถั่วนะคะแม่นั่น ทำเป็นอันนี้เรียกของเฮาคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ นี่เชือกนี่เป็นถุงปุ๋ยนะคะ เป็นถุงปุ๋ยเนาะค่ะเนาะเหมือนก็บ่แจ้งเนาะค่ะเนาะบ่ชัดเลยเนาะค่ะเนาะขยับมาอีกหน่อยเนาะค่ะเนาะขยับกล่องก็ได้จ้ะว่าถ้ามีเชือกฟางก็ใส่ตรงนี้ที่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เวลาเขาเอาออกมันจะเอาออกง่ายเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเขาใส่ตะไคร่นี่ มันจะเขาหลอกแล้วเขามามัดใส่แอวนะคะ ค่ะมัดใส่แอวเขา เพื่อที่มันจะหยิบง่ายนะคะ ทุกคนจ้ะ อันนี้บางเอาออกยากนะคะ แต่เขามาใส่วิธี ผูกเอาเนาะค่ะเนาะ ผูกก็เชือกเหมือนกระแตงนะคะ ผูกเชือกเหมือนกระแตงเนาะค่ะเนาะ วิธีการที่เฮา เฮ็ดจังใดสิให้อัน แต่ถ้าเฮาใส่ตะไคร่น่ะก็สบายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางเทื่อถ้าแม่นั่นเฮ็ดหลาย แม่นั่นก็สิใส่ตะไคร่เนาะค่ะถ้าเป็นเชือกฟาง ที่ตัวอ่อนๆเฮามาฉีกว่าถ้ามีเชือกฟางก็ใส่ตรงนี้ที่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เวลาเฮาเอาออกมันจะเอาออกง่ายเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเฮาใส่ตะไคร่นี่ มันจะเฮาบ่ต้องเฮ็ดยากเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกมันจะลำบากในจักหน่อยนะคะเพราะว่า คือแบบว่าจังไดล่ะแรกๆมันจะไม่เจ็บทุกยอดนะคะ นี่ค่ะเฮาไป เบิ่งวิธีการปลูกถั่วกันเนาะค่ะเนาะนี่มันก็จะประหยัดแน่เนาะค่ะเนาะถุงปุ๋ยนึงก็สิกะ อันได้หลายนะคะนั่นแหละ มืดมืดเนาะค่ะเอาออกยากนะคะ แต่เขามาใส่วิธี ผูกเอาเนาะค่ะเนาะ ผูกก็เชือกเหมือนกระแตงนะคะ ผูกเชือกเหมือนกระแตงเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเขาใส่ตะไคร่น่ะก็สบายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางเทื่อถ้าแม่นั่นเฮ็ดหลาย แม่นั่นก็สิใส่ตะไคร่เนาะค่ะถ้าเป็นเชือกฟาง ที่ตัวอ่อนๆเขามาฉีกไปแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นปะ แต่ว่าเขาทำแบบสี่นี่ มันก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเขาใส่ตะไคร่มันจะแต่ถ้าเขาใส่ตะไคร่น่ะก็สบายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางเทื่อถ้าแม่นั่นเฮ็ดหลาย แม่นั่นก็สิใส่ตะไคร่เนาะค่ะถ้าเป็นเชือกฟาง ที่ตัวอ่อนๆเขามาฉีกมีเสือกฟางเนาะค่ะเนาะ ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยใส่ฝุ่นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแม่นั่นสิมาปลูกคือ แตงนะคะเก็บยอดเหมือนแตงเนาะค่ะเนาะง่ายๆแต่ลงมาแปลงถั่วนะคะ นี่ค่ะถั่วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลงมาแปลงถั่วจากทุกคน นี่ค่ะ ทำข้างเสร็จเรียบร้อยแต่ถ้าเขาใส่ตะไคร่เนี่ยก็สบายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางเทื่อถ้าแม่นั่นเฮ็ดหลาย แม่นั่นก็สิใส่ตะไคร่เนาะค่ะถ้าเป็นเชือกฟาง ที่ตัวอ่อนๆเขามาฉีก นี่ค่ะเขาไป เบิ่งวิธีการปลูกถั่วกันเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่จ่ามืดบ่ เท่ากับออกยากนะคะ เวลายอดมันออกเขาก็เก็บเอาคือแตงนี่ค่ะทุกคนนี่แหละเขาหลอกแล้วเขามามัดใส่แอวนะคะ ค่ะมัดใส่แอวเขา เพื่อที่มันจะหยิบง่ายนะคะ ทุกคนจ้ะ อันนี้บางว่าถ้ามีเชือกฟางก็ใส่ตรงนี้ที่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เวลาเขาเอาออกมันจะเอาออกง่ายเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเขาใส่ตะไคร่นี่ มันจะเอานะคะ กับเชือกที่เขาท่อ แต่มันจะเปลืองในจักหน่อยเนาะค่ะท่อผ้าโอ้ท่อเสือท่อสาดนะคะถ้าเขาบ่ได้ เอาเสือกนี่คนเพื่อกระลอกเอาเชือกฟางนะคะแล้วแต่ถนัดเนาะ บางคนก็เอาเชือกที่ว่าที่เขาตำสาดท่อสาดนะคะแต่ตัวนี้แม่นั่นมือนี่บ่ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่าเฮาทำแบบสี่นี่ มันก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเฮาใส่ตะไคร้มันจะขอบคุณได้หลายเลยค่ะมาชมแปลงถั่วแม่นั่นเนาะค่ะเนาะกำลังงามเลยค่ะกำลังสิต่อยอดออกจากป่าแตงแล้วก็มาเข้าป่าถั่วนะคะ ทุกคนเฮาทำจะสี่แหละค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะรายได้ออกยากนะคะ เวลายอดมันออกเขาก็เก็บเอาคือแตงนี่ค่ะทุกคนนี่แหละ นี่ค่ะเขาไป เบิ่งวิธีการปลูกถั่วกันเนาะค่ะเนาะ นี่เชือกนี่เป็นถุงปุ๋ยนะคะ เป็นถุงปุ๋ยเนาะค่ะเนาะเหมือนก็บ่แจ้งเนาะค่ะเนาะบ่ชัดเลยเนาะค่ะเนาะขยับมาอีกหน่อยเนาะค่ะเนาะขยับกล่องก็ได้จากแม่นั่นยางลงมานี่ก็เพื่อ ลงมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปลาแตงสิอันนี้สิไหวแล้วจ้ะ เจ็บใกล้จะหมดแล้วเนาะค่ะเนาะที่นี่ก็มาต่อด้วยถั่วนะคะ เห็นบ่จ้ามืดบ่ เข้ากับคนเพื่อกระลอกเอาเชือกฟางนะคะแล้วแต่ถนัดเนาะ บางคนก็เอาเชือกที่ว่าที่เขาตำศาสตร์ท่อศาสตร์นะคะแต่ตัวนี้แม่นั่นมือนี่บ่ ได้เอาเชือกมามัดเนาะค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวแม่นั่นปาดเอาเชือกฟางก่อนค่ะ ว่าเชือกฟางมันยังอยู่ส่วนหนึ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะมาชมแปลงถั่วแม่นั่นเนาะค่ะเนาะกำลังงามเลยค่ะกำลังสิต่อยอด